สวัสดีค่ะ วิธีการนะคะ นาฬิกาเดินปุ๊บเนี่ยพี่คริสจะให้น้องคนละหนึ่งนาที นะ ช้า ช้า เร็ว เร็ว ผสม ผสม แต่ inner คือ Britney Spears หมดเลยนะ จะช้าจะเร็วจะผสม และพี่คริสให้ทำสลับกันไปสลับกันไปอ่ะเพราะว่า เจสซี่ทำช้าเสร็จปุ๊บ ขณะที่กวางยืนรอกวางคิดท่าของตัวเองแล้ว ว่ากวางจะทำอะไร ตอนกวางทำเจสซี่ก็คิด ตอนเจสซี่ทำกวางก็คิด มันต่อเนื่องตลอดเวลาเลยนะ หนึ่งสองเริ่ม แต่ inner ต้องมีนะ เซ็กซี่ หวาน น้องเป็นสายหวานนะ แต่ไม่ได้แปลว่ารุนแรงไม่ได้นะ มัน sharp ได้เหมือนกัน ช้า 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 ช้าก็คือต้องช้า ช้ากว่านี้อีกพี่จับไม่ทัน ปึ๊บ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญกับเรามาก มีสิ่งนี้คือแบบตาฉันสวย ฉันสวย ฉันสวยที่สุด คริสว่าถึงเวลาเขาจะแบบ มากกว่านี้ค่ะ ตอนนี้คือเหมือนแบบหัวมันคิดไปหมดทุกอย่างเลยอะไรเงี้ยหนึ่งสองสามทีมคริสจะเวลาเริ่มค่ะเพลง one two น้อง inner ค่ะ inner ทำไปเลยทำไปเลยไปคริสพากไปเรื่อยๆ
วันนี้พี่คริสก็จะสอนการเดินแล้วก็การ inner ออกมาจากจากตัวเราให้เป็นบริตนี่แล้วก็ให้มันเหมาะกับเพลงด้วยค่ะ
แต่ว่า inner ของ Britney Spears ไม่ได้แปลว่าน้องต้องเต้นท่า Britney Spears นะ เพราะตรงนี้ไม่ใช่ที่ที่ถูกต้องในการเต้น แต่พวกมือเมิมอะ อะไรอย่างเงี้ย ได้ถ้าเจสซี่อยากทำเจสซี่ทำได้ good luck ทำได้อยู่แล้ว
ครับและทีมสุดท้ายครับทีมคริสครับเชิญครับ
เราขายมาสคาร่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ Product ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช้ Product ต่อให้เจสซี่อายุเพิ่งจะสิบหกอะไรเงี้ย Britney Spears เนี่ยก็ต้องเคยเห็น มันต้องทำให้ได้อะค่ะ ไม่ว่าโจทย์มันจะเป็นอะไรจะเข้าทางหรือไม่เข้าทาง แรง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 
ฮะ
ยังไม่ใช่บริตนี่เลย
เออ
แต่เจสซี่คือเหมือนกับแบบเป๊ะอะ
เจสซี่ก็คิดว่าเจสซี่เป็น inner บริตนี่แบบสไตล์เจสซี่ละกัน เพราะคนละคนกันนะเขาคือบริตนี่นี่เจสซี่ เข้าใจก็พยายามจะ inner เขามาค่ะ
ขอใช้คำพี่เกด strong strong คิดลิขสิทธิ์นะ เออราคาให้พี่นิดนึง
ฉันชอบเจสซี่อะตาได้ innocent แต่ว่าร่างกายได้แข็งแรง
หนึ่งสองสาม good ไหลไปไหลไปไหลไป ดีค่ะเจสซี่
บริตนี่มันจะ flirt มากกว่านี้มาเพลงเนี้ย อืม มันจะ flirt มันจะเล่นอะไร นี่มันเหมือนยังยัง flirt อะไรยังไม่พอนะ มันคือมันคือสวยอย่างเดียวอะ
อืม บีไม่เห็นเหมือนกัน
เจสซี่อ่ะบีว่าเขาสวยอย่างเดียว เหมือนพวกสวยแต่ว่า ไม่เก่งอะค่ะ
คิดว่าจริงๆ อาจจะทำได้ดีกว่านี้นิดนึง เหมือนที่ซ้อมกันในห้อง แต่ว่าในสถานการณ์นั้นอะในเวลานั้นเจสซี่คิดว่าเจสซี่ให้ไปเต็มที่แล้วอะค่ะ ก็ต้องรอดูผล
ไปค่ะพี่กวาง Energy นะคะบริทนีย์สเปียร์นะ ดีค่ะ ล่าเริงแต่ไม่ได้เรียบร้อย ดีค่ะ ฉันสวยไหมล่ะ เออ
พี่ตาฝาดเลยไม่สวยแบบ
Innocent ดี
Innocent
เป็นบริทนี่เวอร์ชันไทยแล้วกันนะคะ
หัน น่ามั่นใจนะ กวางนะ ดี ยิ้มน้อยนิดนึง
เป็นบริทนีย์สเปียร์สคนละ type นะ นี่ก็จะแบบ
อือฮึ คนนี้เป็นยังไง
ดูเด็ก
น่ามั่นใจนะ กวางนะ ดี Hit me baby one more time
ถ้าชนะก็บ้าแล้วนะ ถือ product ขนาดนั้น แล้วฝาเนี่ยปิดไม่สนิทสักอันหนึ่งแล้วก็ pose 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 อย่างเงี้ยก็เห็นฝาแบบขยับไปขยับมาแล้วก็เปิดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ทำดีที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าก็เชื่อมั่นในตัวเองอะว่าตัวเองทำได้ดีแล้ว
ต่อไปเป็นอันนี้ค่ะ อันที่เดินเข้ามานะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง พี่กวางถือลองถืออีกมือได้ไหมคะ โอเคค่ะดีค่ะ ต่อไปจะเป็นช็อตสองคนพร้อมกันตามสไตล์น้องเลยค่ะ เฮ้ยจับเจสซี่อยู่นะจับเจสซี่อยู่นะเจสซี่ ดีค่ะเจสซี่
พี่มีความรู้สึกว่าโฟกัสของคริสอยู่ที่เจสซี่มากวันนี้
พี่รูปแขนหน่อยแขนแขนแขนเอิ่มโอเคค่ะดีค่ะ
เจสซี่เป็นลูกรักของคริสแน่นอน วันนี้ดูชัดมากเลย เพราะตอนนี้ทีมเขาเหลืออยู่แค่สองคนแล้ว อันนี้ก็ต้องสงสารกวาง
เจสซี่รูปไลท์หนึ่งทีหนึ่งสองสามเออ ดีค่ะแล้วก็หันมามองกล้องพร้อมกันพร้อมกันหนึ่งสองสามหันมามองกล้องค่ะ
ฝาก็ยังไม่มิดนะ
สามสิบวิสุดท้ายครับ
นั่งนะคะเหมือนเดิมนะคะใช้มาสคาร่านะคะ
ระวังตาเหลลูกระวังตาเหลลูกระวังตาเหล
เจสซี่ใช้มืออีกข้างหนึ่ง หนึ่งสองสามเจสซี่ดี
หมดเวลาครับ
ขอบคุณค่ะ เก่งมาก
แย่มากอะทีมคริส character ของทั้งสองคนเนี่ยมันดูเป็นบริทนี่แต่คนละทางเลย Baby One More Time คืออะไรคะ มันต้องมีความขี้อ้อนมากกว่านี้บีรู้สึกว่ากวางไม่มี
คือหลายๆอย่างเนี่ยคือผิดหมดอะข้อผิดพลาดของคริสอะเยอะมาก
คือเอาเป็นว่าชนะคือชนะแพ้คือแพ้จบคุณไม่โวยวาย
My loneliness is killing me. And I, I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a sign. Hit me, baby, one more time.